ปิดตำนานการ์ดยูกิโอต้นแบบของเทพปีศาจ เทพปีศาจเป็น monster ที่โผล่มาในมังงะยูกิโออาร์ซึ่งโดยพวกมันจะเปรียบเสมือนเวอร์ชั่นชั่วร้ายของ 3 เทพมายาครับ ประกอบไปด้วย 1. เทพปีศาจเรดรูเป็นด้านตรงข้ามของโอเบลิส โดยจะมีลักษณะเป็นมนุษย์ยักษ์มีปีกเหมือนกัน ชื่อเรดรูแปลว่ารากเหง้าแห่งความกลัว มาจากเอฟเฟกต์ของมันที่จะทำให้ monster ทุกตัวในสนามกลัวมันจนพลังโจมตีป้องกันลดลงครึ่งหนึ่ง 2. เทพปีศาจอิเลเซอร์ เป็นด้านตรงข้ามของโอซิริส มีลักษณะเป็นมังกรมีปาก 2 ปากเหมือนกัน ชื่ออีเลเซอร์แปลว่าผู้ลบล้าง สื่อถึงเอฟเฟกต์ของมันที่จะส่งการ์ดทุกใบลงสุสานตามมันไปด้วย ถ้าเกิดว่ามันตายไป 3. เทพปีศาจอวตารเป็นด้านตรงข้ามของลา โดยมันจะหน้าตาเหมือนกับลาในร่าง Sphere Mode ซึ่งเป็นทรงกลม ชื่ออวตารนั้นแปลว่าการมาเกิดของเทพ มันจะทำการเปลี่ยนร่างเป็น monster ที่มีพลังโจมตีมากที่สุดบนสนามเสมอ แต่จะมากกว่าต้นฉบับ 100 เสมอ